บรรยากาศนะครับสำหรับ การหาอยู่หากินมื้อนี้ครับพี่น้อง มาเบิ่งบริเวณลำปาวครับ น้ำลำปาวด้วยพี่น้องได้ที่เห็นอยู่นี่ นะครับ เป็นห้วยครับพี่น้องห้วยน้อยๆครับห้วยสังกะชื่อห้วยนะครับเป็นห้วยสังกะ นะครับ อ่า บ้านทาหน้าจานอำเภอสามชัยจังหวัดกาฬสินธุ์ น้ำมาฝนตกน้ำมาครับพี่น้อง ไหลลวดเข้ามา อ่า ปลาแล่นขึ้นมาพี่น้องบัดนี้ปลาขึ้นแล่นขึ้นมาเต็มเบิด เออมาเบิ่งกันครับพี่น้องสิเป็นจังใดครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งสะดุ้ง บริเวณข้างๆครับสิเป็นจังใดครับพี่น้อง <coughs> เอา ยับไปเรื่อยๆครับยับไปเรื่อยๆโอ้บ่ อึ๊บ อึ๊บ ยับไปเรื่อยๆพี่น้อง ยางยากเจ้าน้อยครับเป็น น้ำบ่เลิกแต่ว่าเป็นขีดดินทรายครับมันดูด อ่าเป็นดินดูดลงไป
เอา
เอาเอาเอาเอ๊บ
หักให้แน่ลานั่น
เอาหลุด
หักไว้ให้แม่นะ
เอ๊บเอ๊บ พูดไปก็ไปยากเออ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยว
หักไม่การเทินรถละ
เออเอาได้แล้ว เอาได้มาหนึ่งตัวอยู่ อึ๊บ เอาสะดุ้งนี่เดี๋ยว เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งสะดุ้งพุ่น รู้สึกว่าสะดุ้งพุ่นสิถือกว่า อุ้ยเตะป่าเตะป่า ปลากระทำเป็นหลายซะ ดินกระลมโอ้ยเมื่อยเลยพี่น้องเด้อยาง เออยางเมื่อยครับ เนาะ <coughs> ยางบักดูเนี่ยมาตั้นหอดเพิ่นอยู่เด้ พุ่นละครับพี่น้องอุ้ยอาญาอาญา อาญาสิน พาไปเบิ่งครับ ไปหอดวะเนาะ เมื่อยเด้อ เอาเอาปลากับนี่แหละครับพี่น้อง ปลากับห้องเตรียมอยู่แถวนี้แหละครับผม เออเดี๋ยวสิล่องเหยียบให้เพิ่นเดี๋ยวเพิ่นเอาสะดุ้งลง ผมสิล่องเหยียบไม่ ให้มันไปฮะที่มันเลียนไป เอา ห้องเตรียมเลยพี่น้องเอ้ย เหยียบเหยียบจังน้อยครับ เอาเลียนไปป่ะเออ โอ้ยไม่ไป เอา เอ๊บ เอ๊บเอ๊บถึงมานี่ครับพี่น้อง เอาเขาอยู่เขาอยู่ โอ้เมื่อย เออ โอ้ น้ำก็ไหลแห้งแห้งเลยพี่น้องเด้อโอ้ผัดคนผัดคน เออน้ำก็จะบ้านได้ใส่หลาย สวัสดีครับคุณแม่ครับสวัสดีครับ
มีแต่ผู้ใดได้ติ
เต้มีแต่พูดได้ได้กันยังวะ เออเอา
คือมาลงมาทายสื่อมองเดี๋ยวว่า
เอา มาถึกมองถึกมือว่าสันนี่แม่ว่าเอานี่แหละครับ
อืม
ขอมาสาม สี่ตัวครับสี่หาตัวเอาข้างนอกก็มีครับพี่น้อง อยู่ข้างนอกก็มี เรียบเรียบร้อยครับข้างนอกข้างนอก เอาตัวข้างนอกก่อนว่าสัน
มันปลาเนี่ยมันเป็นปลาอุ้ย
เออ เอาตัวข้างนอกก่อน นี่นะครับ
มันเป็นปลาตักยากปลา
มึงมึงมึง ปลามันของอันนั้นพอดีเนาะแม่เนาะ
แม่นของจะดูออกไปทางกัน
ของอันเยียงทั้งเรื่องเพิ่นพอดี
แม่น ยะเงียงบ่มีแต่เงียงเทิงเงียงใส่นี่
เออมีเบิดดิ
เป็นตาฟังค่ะเอายาก
เออ
อันมันเป็นปลาขาวสอยโอ้ยคนสุดเนียนดีค่ะ
นี่ครับเพิ่งลงมาเลยพี่น้องนี่เพิ่งลงมานะแป๊บเดียวเองเห็นเพิ่งลงมาพูดอุ้ยแม่ <laughs> นี่ละมันมันเพิ่นไปอยู่ข้างในมันก็อยู่ข้างนอกอยู่หรอกมันก็หอยให้ยังสิละ อ่อนตอนอ่อนตอนเอาได้บ่เอ๊บอืม ได้คือเก่า เออ ถือข้างนอกว่าแม่นถือข้างใน
อืมแต่มันสิถือใจไหม
เออว่าแต่มันได้เอาโลด
แม่น
<laughs> ว่าแต่มันได้
หัวสิถือใจ
เออ
แม่นนี่แหละน้ำปลา
เออมันแล่นน้ำปลาเนี่ยเป็นคักเออ
หลังมันอืดอืดอืดใช่ไหม
เออนั่น มันขึ้นมาเรื่อยละ
อืม แม่น มันก็จะขึ้นมากฟองใดฟองไผฟองมันไปตัว นี่มันก็รับอยู่แบบนี้มา
อ่ะ มาแล้วพี่น้องยกอึ๊บ เอาเขาคือเก่าครับพี่น้องเขาคือเก่า คุณอ่ะตัวปลาเป็นตัวตัวใหญ่ๆครับ
ปลาเก
อืมปลาขาวเก ตัวใหญ่แห้ง คุณครับติดแอเปะเอาเปาะอยู่ <laughs> ไปทางบุญกันเป็นนี่อย่างกันนะพี่น้องบุญนะทางบุญเออ
อันนั้น กัน
โอ้ยกองเชียร์กันอะไรมานำกันบ่ครับ
บ่ค่ะ
โอม
เป็นหน้าพ่อคน
มาไหม ต่างคนต่างมา
อันนี้ก็พากันมาหอดบ้างหอดวางบ่ายโมงนี่แหละ
โอ้มาท่วมป่าขึ้นพอดี
จ้ามาท่วมปลาสันพอดี
อ๋อ มาลุ้นกันต่อครับพี่น้อง เป็นจังใด อึ๊บ นี่ครับเขาคือเก่าครับ ถือดีอยู่พี่น้องถือดีอยู่ อึ๊บ กะพึ่งลงมาใหม่ไอ้ได้ขึ้นไปแล้วเที่ยวหนึ่งเนาะแม่เนาะ
สองกระสอบ
เอาสองเที่ยวแล้ว
เอาไปสองกระสอบแล้ว
เอาไปสองกระสอบแล้วนะครับ บ่แม่นว่าบ่ทันได้เลยพี่น้องก็คือเอาไปไว้แล้วสองเที่ยว
ลงไปลงมาใหม่เอาปลาขึ้นไปไว้ลงมาใหม่
เออ แล้วก็ทางคุณกับเขา เป็นแถวไปได้พี่น้องได้ทั้งวันแหทั้งยกสะดุ้งนะครับก็หลายนะครับคนก็หลายก็ได้กันสุขูสุคน อ๋อลุ้นกันต่อ เออ
ปลาหนักดู
ปลาขาวสอย อืม ปาดแหแม่ผู้น่ะเพิ่นหอบขึ้นน่ะ ปาดสิบ่ได้ไปไทยแหบ่
คุณก็จะมาคุณ
เออแหแม่ก็มาถือคักแท้
บอกเจ้าเห็น
เออ มาแต่ทางไหนล่ะแม่
มันจะนั่งหามค่ะ
หนองหานเนาะเออ ถือคักถือเนี่ยผมก็เคยพอเคยเห็นว่าสันว่าให้แม่ว่ากะได้ <laughs> เอ้ย ผู้ไทยกับของก็เคยพอคือกันปลาเก๋แต่มันมาหลายเด้อส่วนหลายก็ไปพอแตะปลาสอยได้พี่น้องเด้อ นี่แหละครับเขาสู่บาทแล้วครับอืม บาทสามบาทสี่อยู่พี่น้องอืม ถือว่าได้ได้ดีอยู่ อืม
ดังหนึ่งดังได้ค่ะ
เออดังนั้นถืออยู่เดี๋ยวสิไปไทยเดี๋ยวสิไปไทยเพิ่นครับ เพิ่นเอาลูกสะดุ้งน้อยลงเมื่อกี้ไอ้ใส่ยั่วสายใส่ยั่วขาด สะดุ้งน้อยๆครับหกเจ็ดศอกคือกัน เออ นี่ถ้าสะดุ้งน้อยได้พี่น้องเด้ออย่าดราม่าครับ เป็นสะดุ้งเล็กครับ พอยกได้อยู่พี่น้อง พอมีสะดุ้งใหญ่ครับ อืม ก็เป็นช่วงที่ปลาขึ้นก็พอได้อยู่ได้กินย่ำนี่แหละพี่น้องกันบ่มาหาย่ำนี่มันก็บ่ได้ครับแต่มันลงในเขื่อนเสียก็ ผู้อยู่ทางไกลเพิ่นก็บ่มานะครับมันอยู่ไกลเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับ พอได้อยู่ครับ พอได้อยู่
เอาเดี๋ยวเรา
<laughs> เอาเดี๋ยวพี่น้องอุ้ยมาเป็น บาทนี่ครับพี่น้องเอ้ยปลาหยาสิน นี่แหละครับถือจังซี่แหละครับ ถือแบบนี้
นี่เป็นบาป
เออมาเป็นบาทเนาะ ปลาขาว ปลาขาวสอยปลา ขาวเก นะครับ
โอเคครับเขาใส่เกียร์
โอเค ปนกันมา
เอา
อืมโดดแล้วเอ๊บเหลือบ่ มาเหลืออยู่พี่น้องอ่ะ แต่เป็นคลิปสั้นๆนะครับพี่น้องได้เบิ้งครับพี่น้อง นะครับการยกย่อ นะครับบริเวณอ่าห้วยสังกะนะครับนี่ครับห้วยสังกะนะฐานาจารย์ อำเภอสามไส้ จังหวัดกาฬสินธุ์พี่น้องเด้อไหลลงไปพุ่นละครับทางเขื่อนลำปาวนะครับถือดีดีครับป่า สะดุ้งใดก็ถือครับพุ่นละครับไหลลงไปทางพุ่นละพี่น้องเอ้า ฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็ คือสิจบคลิปเพียงเท่านี้ครับอ้าวบัตรสุดท้ายบ่ถึกพอดีเอ้าพอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ